สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่ครัวแม่การะเกดย้ายครัวค่ะ เนาะเราก็มาทำผัดมาม่าให้คุณสามีนะคะ ตอนนี้เกดเลิกทานแล้วเนาะเย็นแล้ว เดี๋ยวไปต่อด้วยอาหารเสริมเนาะอ่านะคะ วันนี้เมนูผัดมาม่าไก่ค่ะ
นี่ ว้าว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 อันนั้นคืออะไรคะ
เนาะเออโอ้โหเนาะ กระเทียมค่ะ
อ๋อ
ปกติคุณสามีไม่ชอบนะคะ แต่ว่าเผื่อเราไปตอด
อ๋อ
อืม <laughs> เขาถามว่ากินด้วยไหม เราบอกไม่กินหรอก ใจคิดเดี๋ยวเผื่อฉันตอด เนาะผัดกระเทียมพอให้หอมเนาะ
อือหือ
อืม พอให้หอมค่ะ
อืม
อืม ไม่ต้อง
กลิ่นกลิ่นกระเทียมมาเต็มเลย
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราเปิดนี่ก่อน
อืม
ระบายกลิ่น
อืม
ยังเปิดรูนู้นอีกอันหนึ่งอ่า ช่องนู้นอีกอันหนึ่ง
แป๊บอ่า
อ่านะคะ แล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ วันนี้หมูหมดค่ะ
เราใช้ไก่แทน
ใช่ ใช้เนื้อไก่แทน มีสะโพกไก่อยู่สองสะโพกนะคะ เอามาครึ่งสะโพก
อืมไก่ก็ดี
ค่ะ เป็นเนื้อที่ย่อยง่ายวันนี้เพิ่งเรียนรู้มา
ย่อยง่ายไขมันน้อย
แต่หนังตึง
ย่อยง่ายไขมันน้อยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อืม
เราใช้กระทะไอคุกเป็นสเตนเลสสตีล
อ่าเพราะฉะนั้นก็จะลดอนุมูลอิสระด้วย
ถูกต้องค่ะ โอ้โห นี่ เป็นไงคะ เนี่ย
อือหือสุดยอดกลิ่นมาละกลิ่นความหอมมาแล้ว
กลิ่นความหอมมาแล้วเนาะ
ต่อไปคืออะไรคะ
เราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ
อื มสองใบ
ค่ะ โดบหน่อยค่ะ โดบหน่อย
อืมบำรุงสามี
บำรุงสามีหน่อย ค่ะ
อืม
ใส่แครอทลงไปเลยจะได้สุก เพราะแครอทมันแข็ง
อ่า ขนมแข็งมันสุกยากใช่ไหม่อ่า
ใช ให้ไข่เซ็ตตัวเนาะ อืม โอ้โห
อื้อหือสีสวยถูกใจ
ใช่ค่ะ สองใบค่ะ สองใบ ไข่สองฟอง วันนี้เรียกว่ามาม่าผัดไก่ค่ะ
อื มสำหรับใครที่เป็นคนชอบสายเด็กเส้นเนาะ
เด็กเส้นอืม
อ่า
ผัดไข่ให้นี่ก่อนเนาะ ให้แห้งๆก่อน
อ่า
อืม แล้วแต่เนาะ ใครจะใส่ไข่ทีหลัง ใส่ไข่ก่อนได้หมด เนาะ อ่า แล้วนี่เลยค่ะ
ว้าว
เส้นมาม่า
เฮ้ยเส้นไวๆสิ
ก็เส้นไวๆ
อ่า
อ่า
เราจะโฆษณาผิดบริษัท <laughs> นี่เป็นเส้นไวๆอื
อืม นี่เลยค่ะ
อื ม
ที่หนึ่งจะใส่เครื่องปรุงหรือว่าจะผัดเองคะ
เดี๋ยวเครื่องปรุงใส่เองดีกว่า
อืม
เพราะเกดกินเผ็ดพี่กินไม่เผ็ด
ใช่แล้วเนาะ
อืมอืม
ไม่ใส่หมายถึงเครื่องปรุง ไม่ต้องดีกว่าเนาะ เราปรุงนี้ดีกว่าเนาะ
อืม ใช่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 
อืม นี่ใส่ไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาว นะ เราไม่ใส่ผงปรุงรสอยู่แล้ว เราก็ใส่น้ำตาลทราย
อื ม
ค่ะ ใส่น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
ถูกต้องค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ แล้วเพื่อความหอมเราใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึง
อืม
เหมือนร้านผัดเลย บางร้านเขาก็ใส่ บางร้านเขาก็ไม่ใส่
อืม
ค่ะ คนค่ะ โอ้โห เป็นไงคะ หอมไหม คุณสามี
หอมน่ากิน
เอ๊ะ แล้วคุณสามีชอบผักกาดขาว เราก็ใส่ลงไปเลย
อ่า
ใส่ไปหมดเลยค่ะ
โอเคสุดยอด
อืม เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันหดเนาะ มันยุบ มันยุบมันยุบ
ผักกาดขาวมันหวานดี
ใช่ โอ้โห หอม หอมมากเลย
อืม
นี่ต้องใส่ต้องตัดไปเผื่อแม่แล้ว น้องสะใภ้กำลังจะทำ เอาไปตัดกำลังแม่ก่อน รู้สึกจะเยอะนะเนี่ย
ไม่ ไม่ถึงแม่หรอก
ไม่ถึงแม่ใช่ไหมอืม
อืม
นี่เลยค่ะ เนาะให้ ผักมันสุก อืม
อืม
ขออนุญาตชิมนะคะ ไม่ต้องแพนมานะคะ อายค่ะ ชิมเส้นนิดนึงว่าเส้นรสชาติเป็นไงเราจะได้เติมถูก
อือหื อ
อืม อร่อยแล้วค่ะ
อือหือ
อืม
สุดยอดเลยสีสันน่ากิน
อืม
อืม เยี่ยมไปเลยค่ะ เมนูง่ายๆทำกินที่บ้านได้
อืม
อร่อยอร่อย
ถูกต้องเลยนะคะ เส้นเราจะไม่เละด้วย
อืม
ให้ผักมันนิ่มก่อนเนาะ
จ้ะ
จะได้ไข่ค่ะ
อืม เยอะนะเนี่ย
เยอะสิคะ ถึงบอกว่าจะถึงคุณนายแม่ไหม
ไม่ถึงหรอก
<laughs> เนาะ เอาเส้น เราเอาเส้นมาม่าเนาะ กบ กบผักก่อน
อ่า
อืม
เส้นไวๆอ่า
เออ เส้นไวๆกบผักก่อน เอ๊ะ ยังไงเนาะ อืม หอมจริงๆเลย อืม เห็นไหม จะสังเกตว่าเกดจะผัดแล้วเส้นมันจะไม่เละ
อ่า
อืม และน่ากิน
สูตรครัวแม่การะเกดเลยนะเนี่ยน่ากินมาก
สูตรครัวแม่การะเกดเลยนะคะ
โอเคใส่ถาดไปเลยไหมตัว
ฮะ
ใส่จานเหรอ
นี่ไง
อืม
เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึงค่ะ
โอเค
เนาะผัดต้องผัดให้มันแห้งๆค่ะพี่หนึ่งมันถึงจะแบบ
เออ โอเค
อร่อยเข้าเนื้อ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะเพราะยังไงเส้นเราลวกไว้แบบไม่ให้แฉะอยู่แล้ว
อืม
อืมไม่ให้ไม่ให้สุกเกินไปเนาะพอเราปรุงเงี้ยมันก็จะแบบรสชาติกลมกล่อมเดี๋ยวเราไปปรุงเปรี้ยวปรุงหวานปรุงอะไรแล้วแต่เราเราผัดไว้รสกลางๆอ่าเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะคะ
สุดยอดเลย อืม
ปิดแก๊สก่อนนี่เลยค่ะ
นี่โอ้โหสุดยอด
โอ้โห
ควันขโมงโฉงเฉง
ควันขโมงโฉงเฉงนี่เลยค่ะ
โอเคเราจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะด้วยภาพความสวยงามของ
นี่ อืมได้แล้วค่ะไวไวผัดไก่
อ
นี่บ๊ายบายนะคะ
ื ม